Are you sure about that?
โอเคครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ CT Card Game นะครับผม วันนี้ผมจะมา ทำ deck profile ของ แสงสะท้อนว่ะ Great Nature นะครับ เป็นของไบซันนะ ไม่ใช่ของแฮมซูเกะนะครับผม ก็ก่อนเริ่มคลิปเลย ถ้าชอบใจยังไงอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม เริ่มดูได้เลยครับ ก็ใบแรกจะเป็นเร็วผ่านนะครับ สักครู่นะ เร็วผ่าน skill เร็วผ่านบอกว่าทำไมแสงสะท้อนเดี๋ยวไว้ใบหนึ่งแล้วกัน โอเค skill เร็วผ่านบอกว่าอะไรครับ continue ถ้ามีเกรด3บนใน soul text มันจะทำงาน2รอบนะครับผม เทคบอกว่าเมื่อลงครับโมการ1ใบถ้าเป็น normal เปิด4ครับ call อะไรก็ได้ไม่เกิน2ใบที่ไม่ใช่เกรด3นะ call ลง2ใบ call 0 1 2 call ได้นะครับ call 3นะครับไม่เกิน2ใบถ้าเป็น trigger ครับตัวมันจะบวก 15,000 1 critical นะครับ ง่ายๆเลย basic นะครับ โอเคใส่ไป4ใบ ไปต่อไปจะเป็นไบซันนะครับเป็นตัวเล่นแทนแฮมซุเกะแต่ก็ใส่แค่3ใบนะครับเพราะยังไงก็ขึ้นนะครับผมว่านะ skill ไบซันบอกว่า auto van rear ครับ counter blast 1เลือก rear guard ใบอื่นของคน1ใบบวก5,000จบ turn นะครับผม แล้วก็ถ้าตัวมันอยู่ช่อง van นะครับมันจะงัด ได้เลย งัดตัวที่บวกหลัง เก่งนะตัวทำ wave เพิ่มนะครับ ผมชอบเล่นสายนี้มากกว่าแฮมซุเกะนะครับ ใส่ไป3ใบใส่เป็น Geograph ครับ Geograph Giant skill Geograph บอกว่า continue อยู่ช่อง Accel นะครับผมมันจะ ยืน17ตลอดเลยนะครับมันจะบอกไป 8,000 นะ แนะนำไว้ใส่ไว้3ใบนะครับหรือว่าจะ เดี๋ยวผมอธิบายอีกทีนึง สักครู่นะครับ โอเคใส่ไว้3ใบก่อนนะครับ ใบต่อไปจะเป็น ฮัตสึเนะนะครับ skill ตัวนี้เก่งมากนะครับ ฮัตสึเนะบอกว่า skill auto rear ครับ ตี hit van soul blast 1จั่วการ์ด1ใบนะครับเก่งมาก แล้วเอามาเล่นกับไบซันที่ตีเขาไม่ปล่อยฮิตก็เทคไบซันลุกมาตีมันจะบอกไปอีก 5,000 ด้วยนะครับ มันจะตีออก 23 ที่อยู่กับเซลนะเก่งนะใส่ไว้3ใบนะครับที่ใส่ไว้3ใบเพราะว่าถ้าท้ายเกมนะครับถ้าท้ายเกมเขา5 dam แล้วเขาคงไม่ปล่อยอยู่แล้วตัวนี้ก็จะดูแบบไร้ค่าไปเลยนะครับเพราะเขาไม่น่าปล่อยอยู่แล้ว ใส่ไว้3ใบนะครับ ต่อไปจะเป็น ไบโน ไบโนใส่แค่3ใบนะครับ เพราะว่าไบโน มันกิน counter blast นะครับผม ซึ่ง counter blast เอาจริงๆนะครับ deck นี้ทำเพื่อมาเล่นกับไบซัน ทำเพื่อเล่นกับไบซัน ไบซันกด counter blast ทุก turn นะครับท้ายเกม ถ้าจะใช้นะครับ เพราะว่ามันก็ดูเปลืองๆนะ deck นี้ไม่มีหงาย dam ด้วยเกมในตอนนี้นะครับ skill ไบโนบอกว่า auto van rear ครับเมื่อโจมตี vanguard counter blast 1โม่ top deck ลงนะครับ ถ้าเป็น normal unit เราจะได้จั่วนะครับ ถ้าเป็น trigger จิ้มแถวหน้า3ใบบวก5,000แล้วก็ retire เรียกการเขาแข่ง1ใบนะครับผม ก็เลยใส่ติดไว้3ใบนะครับ แต่ว่า มัน deck นี้มันก็มีข้อเสียอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่ง ใบต่อไปผมใส่ไปติดไว้ใบหนึ่งครับ บาโคซีบ้านะครับ skill basic เลยครับ เห็นโม่บวก5,000ครับ ตาม stack เห็นโม่กี่รอบก็บวกไปตามนั้นนะครับ ใส่ติดไว้ใบหนึ่ง ใบต่อไปจะเป็น วันลาบี้นะครับ ใส่ไว้4ใบ เหตุผลที่ใส่วันลาบี้ไว้4ใบนะครับ เพราะว่า เอาไว้เสพบวกหมื่นแค่นั้นแหละครับ ง่ายๆเลยเสพบวกหมื่น ก็มันละเซล15เนาะ ที่เลือกที่จะใส่ไว้4แทนที่จะใส่ตัวเล่นอย่างอื่นไว้นะ เพราะว่า deck นี้ ค่อนข้างจะ ที่เลือกใส่วาลาบี้ไว้ เพื่อ <laughs> ให้เขาล่อตีนเขาด้วยนะครับ เอามาล่อตีเขา ซึ่งเขาไม่ตีหรือว่าจะตีอันนั้นเป็นสิ่งของเขาครับ ถ้าเจอ พวก clan เผาบอร์ด ก็จะมีไว้วาลาบี้ไว้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเอาเป็นตัวเลื่อยเขาเผานั่นแหละ แต่ก็ใครจะบ้าเอาเป็นตัวเลื่อยเขาเผาล่ะนั่นแหละครับ แต่ว่ามันเสพ15นะครับ ผมเลือกที่จะใส่มันไว้นะครับ เพราะว่าอย่างน้อยก็กดดันเขาได้นิดนึงนะเพราะว่าเคยเห็นไอ้นี่ยืนอยู่ก็บอกว่า จะตีไอ้นี่ก่อนหรือว่าจะตี van ดีเพราะไอ้นี่เสพก็15แล้วนะครับผม มือก็ไม่ค่อยได้หนานะครับ เพราะว่าบางที มันจะมีจุดจุดหนึ่งที่คนเคยเล่นเกมเนมันน่าจะมีนะครับ ที่แบบไม่ได้ trigger นะ แล้วมือแบบมีแต่ตัวเล่นพวกเนี้ย มันทำอะไรไม่ได้จริงๆนะครับ เอ้ยไม่ใช่ทำอะไรไม่ได้ หมายถึงการ์ดอะการ์ดไม่ค่อยจะได้นะครับผม ผมก็เลยก็ใส่ไว้4ใบนะครับผม หรือว่าจะเปลี่ยนไปใส่ ไบโน หรือว่าจีโอกราฟ4ได้นะครับ แต่ผมแนะนำนะครับ ถ้าจะใส่เพิ่มนะครับ ไปใส่จีโอกราฟดีกว่า นะครับ แต่นี้ผมเลือกที่จะใส่ไว้4นะครับผมเพื่อเก็บมือไว้เนาะ จริงเอามาการบัตเตอร์ฟอลด้วยเลยครับ เก็บมือไว้กับบัตเตอร์ฟอลเนาะ อ่ะเพื่อเจอคางเงโร่นะ เจอแค่หนึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเคใส่ไว้4นะครับ แต่จริงใส่3เออขอโทษนะครับ เสียงรถดำใส่3นะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนจีโอกราฟเอาเองนะครับ อันนี้ผมคาไปตั้งนานละ เลยลืมเปลี่ยน เริ่มที่เกียร์1ครับ ซื้อว่าวูครับ ไม่ได้มีตัวเลือกอื่นเยอะมากมายครับ ถ้าไม่ใช่แฮมโตเกะ continue ครับ ยืนหลังบวก4,000ยืน22ไอ้ยืน12แค่นั้นเลย 4ใบ อ่ะตัวนี้ตัวเก่งแทงเมาส์ครับ skill แทงเมาส์ auto rear ครับหนึ่งครั้งหนึ่ง turn counter blast หนึ่งครับเอาที่โม่ขึ้นมือครับ เห็นโม่แล้วก็ blast หนึ่งเอาขึ้นมือถ้าเป็นของเล่นอะไรอย่างงี้ก็ นั่นแหละครับเอาดีขึ้นมือเอา เนาะก็เป็นตัวเก่งอีกหนึ่งใบแต่กิน blast นะ เดี๋ยวมาสรุปอีกทีนึงว่าตัวไหนใช้ blast บ้างนะครับ ก็จะเป็นต่อไปก็เป็นโมโนครับตัวนี้ก็เป็นตัวเก่งอีกหนึ่งตัวเลย มันปิดได้นะด้วยตัวนี้ skill บอกว่าเมื่อตีหรือ boost ครับ soul blast หนึ่ง auto van rear นะต้อง boost rear นะครับไม่ boost van กดไม่ได้นะครับ soul blast หนึ่งถ้าโมเป็น trigger guard ได้คู่แข่งการ์ดได้แค่ trigger นะครับผม นะครับ ถ้าเป็น normal นะครับห้ามคู่แข่งการ์ดด้วยพิทักษ์จากมือนะครับ ก็เป็นใบเก่งของ deck นี้ทีเอาไปเล่นกับพรีเมียมก็เก่งอีกนะครับผม ก็ใส่ติดไว้4ใบเนาะปกติก็ใส่ติดไว้4แล้ว ต่อไปเป็น backboard ใบจุ เรามา รวมกันก่อนดีกว่า จะมีไบซันนะครับที่ใช้ blast แทงเมาส์ที่ใช้ blast นะครับผม แล้วก็จะเป็นโมโนคิวลัสนะครับผม แต่เป็นแค่3ตัวนี้นะครับ3ตัวนี้ได้ใช้ blast แต่ว่าใช้ก็ต้องใช้แบบประหยัดหน่อยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะกดจะนึกอยากกดก็กดอย่างนี้มันก็ไม่ได้นะครับเพราะว่า blast ช่วงท้ายเกมต้องเก็บไว้เล่นกับไบซันเพื่อทำ wave เพิ่มนะครับผม ก็แนะนำไว้นะครับโอเค ต่อไป trigger ครับ เสียงราคาพันอย่างเดียวเลย trigger ผมใส่ front 7ครับ ถ้าอยากใส่คี ก็ได้นะครับผมแต่นี่ผม ไหนๆก็เล่นไอเนี่ยเนาะมันก็เพิ่ม wave ได้แล้ว ก็เลยใส่ front ดีกว่าแต่อันคีนะครับ front 7 draw 5ใบนะครับ ใส่ติดไว้5ใบ ไม่มีอะไรมากแล้วก็ฮิว4นะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม สำหรับ list นี้ทุกคนสามารถนำไปปรับเปลี่ยนได้นะครับผมแต่ผมแนะนำว่าไอ้วัลลาบี้อ่ะ เปลี่ยนออกไป1ใบก็ได้นะครับไปเปลี่ยนหรือว่าถ้าเปลี่ยนออก2ก็ได้นะครับไปใส่ตัวอื่นแทนแบบใส่เสือแล้วก็จิโอกาเพิ่มอย่างนี้ก็ได้นะครับผม ตามใจเลยแต่นี่ผมจัดอย่างนี้ผมก็รู้สึกโอเคกับ list นี้นะครับผม ก็ยังไงถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับผม